ก็
ก็
แล้วนี่น้องๆไปต้องไปเสม็ดเหมือนกันหมดไหมฮะเนี่ยไม่เลยนะครับมา
ไม่ครับไปแค่ตอนไปครับ
สองคนนะคราวนี้มาน้องมิวสิกบ้างมิวสิกคู่กับใครครับยกมือ
ตัวเอม
ชะเอมเนาะคู่นี้ก็เมื่อกี้ดู
ตัวเล็กนี้ด้วย
ครับนี่น้องริวจิด้วยนี่น้องริวจิ
ครับมีริวจิด้วยครับ
ครับ ริวจิเล่นคู่กันหมายความว่าในตอนนี้เนาะครับโอ้โหน้องริวจินี่เขาดังนะ
ครับผม ฮะ
ใน Facebook ในอะไรนี่ เผลอๆดังกว่าเพื่อนนะเนี่ย
ดังสุดเลยในหนังเรื่องนี้
ใช่ไหมดังสุดในนี้แล้วนะฮะน้องริวจิรู้จักพี่ๆเขามาก่อนไหมครับ รู้จักไหม
เคยบางทีก็รู้ เคยรู้จักตอนที่ไปแสดงหนังบางทีบางคนครับ ก็บางคนครับผมไม่ได้รู้ทุกคนหรอกครับ
แต่ทุกคน เขารู้จักน้องริวจิหมดเลย
ใช่ครับ แต่ว่าจะรู้จักแค่บางคนครับผม
อันนี้แหละครับไฮไลท์ฮะไฮไลท์
เล่น เป็นใครครับน้องริวจิในเรื่องนี้
เมิร์กครับ
เมิร์กครับเมิร์ก
อ๋อเมอ
ครับ
เป็นลูกปะเป็นลูกของสองคนนี้ไหมไม่ใช่
จำไม่ได้อะจำไม่ได้
เป็นใครครับ
เริ่มมึนแล้ว
เล่นหนังเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ย
เออ
ครับ
หนึ่ง
เอาอย่างนี้เป็นยังไงบ้างเล่นหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ไปดูให้ไปดูอยากให้ไปดู
รู้สึกชอบครับ
ได้เล่นอะไรบ้างได้เล่นอะไรบ้างที่รู้สึกโอ้โห สนุก
ก็ได้แบบว่าเขาต้องดิวให้เราร้องไห้แล้วเราก็ต้องร้องไห้ให้ได้ไม่งั้น
อ๋อ
ก็ต้องโดนว่าอีก
ใครกำกับเรื่องนี้
อันนี้ใครว่าครับใครว่าครับ
ใครกำกับ
พี่
แอนดี้โอ้
เอาเหรอ
พี่แอนดี้ดูดุไหมพี่แอนดี้ดุไหม
เมื่อกี้เห็นคุณ
ไม่ครับแต่ว่าบางทีกลัวโดนว่าเราถ่ายหนังไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
อ๋อเมื่อกี้พี่เห็นคุณแม่ชักไม้เรียวออกมาอยู่ข้างๆแล้ว
ไม่ น้องเขาเป็นคนมีความรับผิดชอบตั้งแต่เด็กเลยนะครับเล่นเรื่องนี้ รับบทเหมือนกับมีเป็นคู่รักใช่ไหมครับ
ครับผม
ตอนที่ชื่อว่าอะไรฮะนี่
เป็นแม่เป็นเมีย
แม่เป็นเมีย
เป็นแม่เป็นเมีย
ครับผม ครับ
โอ้ดูหนักมากอ่ะฟังแต่ชื่ออ่ะ
ครับผม
ก็ความรักมันไม่ใช่เรื่องเบาๆไงคะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันหนักใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็ดูเหมือนเป็นคู่ที่รับบทหนักสุด ในหนังตัวอย่างนะครับดูมีอะไรแปลกๆ
อันนี้ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่เพราะว่าหนังเต็มๆจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงอาจจะมีคู่นี้อาจจะหนักกว่าก็ได้
อาจจะคู่อื่นอ๋อ แต่ไปเสม็ดอาจจะเยอะกว่า
เอาไม่แน่ไม่แน่เหมือนกันใช่ครับผม
มือก็อาจจะหนักกว่าก็ได้
ครับแล้วร่วมงานกันครั้งแรกกับหนังที่ก็เรียกว่าโอ้โหมีประเด็นทางสังคมที่ชัดเจนนะยังไงครับรู้สึกยังไงบ้าง ทั้งคู่เลยทั้งมิวสิกและชะเอม
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ <laughs> เพราะคือเราไม่ทราบเหมือนกันว่ากระแสตอบรับมาหลังจากที่หนังมันฉายแล้วจะเป็นยังไงบ้างอะไรค่ะก็ลุ้นๆอยู่อยากรู้เหมือนกัน
กลัวไหม แบบว่าเล่นหนังเรื่องแรกเราผู้หญิงด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่กลัวค่ะ
ในฐานะนักแสดง
ทำใจยอมรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
งั้นผมกลัวแทนแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่
เหรอ
มิวสิกกลัว
ไม่ใช่ครับ
กลัวไหม
ก็
มันเป็นการแสดง
น้อง
ฮะก็เหมือนกับว่าคือตอนแรกเนี่ยถามว่าเล่นตอนช่วงแรกก็ต้องมีบ้างแหละครับที่เราแบบว่าเกรงใจอะไรเงี้ยแบบอายกันอะไรเงี้ยนิดนึงอะไรครับ
ครับ เอ๊ะมันจะ เอ๊ะ แบบ
แต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งเล่นไปสักพักหนึ่งผู้กำกับเริ่มเอ้ยทำไมฉากนี้มันเทคบ่อยจังวะอะไรเงี้ย
ฉากนี้จะเล่นได้ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่จริงๆแล้วตอนหลังๆก็เราก็รู้แล้วครับว่าเอ้ยมันเป็นการแสดงอะไรเงี้ยเราก็เล่นให้มันเต็มบทบาทที่เขามอบหมายให้เราครับผม
ให้ดีที่สุด ครับมาครับมาอีกคู่หนึ่งบ้างนะครับน้องครีมใช่ไหมครับน้องครีมและ
ใช่ค่ะ
แล้ว
แพรวนะฮะโอ้โห ทำไมตัวจริงดูเด็ก <laughs> ดูเด็กจังเลยเนาะเมื่อกี้ดูจากใน teaser รู้สึกเหมือนเขาดูเป็นซีเรียสดูผู้ใหญ่มากเลย
คนไหนคะคนไหน
ทั้ง
ทั้งสองคนเลย
คู่
จะบอกว่าเขาดูแก่ก็บอกไปเลยครับ
อ๋อเราหน้าเด็กอ๋อเราหน้า
อ๋อดู ตัวจริงเด็กอ่ะตัวจริงเด็กมากเลยนี่อายุเท่าไหร่กันครับอายุเท่าไหร่นะ
คิม17ค่ะ
17
ก็เรียนอยู่ม.6
อ๋อ มัธยมปลายนะนี่แล้วน้องอีกคนหนึ่ง
หนูหน้าเหมือนเด็กม.ต้นไหมคะ หนูอยู่ปี 3แล้วค่ะ
ครับ โอ้
พี่อย่าพูดนะว่าหนูหน้าใกล้ๆกับเขาหนูจะเสียใจมาก
จริงๆก็ตามวัยนะ ครับตอนที่เล่นใช้ชื่อว่า
ทอมแฮงค์ค่ะ
ทอมแฮงค์ทำไมมันแฮงอะไรยังไงฮะเล่าให้ฟังนิดนึงฮะการถ่ายทำ
มาเจอครั้งนี้
ในแต่ละคู่มีไหม
มีตอน
มีใครสร้างความเดือดร้อนให้ใครไหมฮะ
มีตอนถ่าย title sequence นะครับที่จะได้เจอกันคือตอน
ครับ
intro ของเรื่องที่เพิ่มเข้ามาครับทำให้ได้เจอกันใช่ครับ
ทดสอบ
ทุกตอน เป็นเหมือนเป็นเรื่องที่ต้องมาเชื่อมกันยังไงอะไรเงี้ยครับผม
ก็สนิทสนมกันหมดไหมฮะถึงแม้ว่าจะแยกกันถ่ายบ้าง
ในที่สุดมันก็มารวมกันอยู่ดีครับ มาเจอกันก็คุยกันปกติ
คือจริงๆก็ไม่ได้สนิทกันค่ะแต่ว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแบบมาถึงแล้วทุกคนก็พูดกันแบบว่าพูดมากมากอ่ะ
ไม่มีใครฟังใครเลย
แบบไม่มีใครฟังใคร
พูดเหมือน เคยเจอกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
นี่ไม่สนิทนะ
ไม่สนิทเพิ่งเจอกันแต่คุยกันเหมือนแบบรู้จักมาสามชาติแล้วอะไร
ประมาณนั้นครับ
ครับแล้วน้องริวจินี่น้องใหม่หรือเปล่า
อ่ะอันนี้ตัวจริงแล้วคิมไม่เคยเจอพอเจอแล้วก็แอบช็อกว่าแบบอุ๊ยใครอ่ะเออ
เข้ามาทีหลังหรือเปล่า หน้าเหมือนใครเขาหน้าเหมือนใครน้องริวจิหน้าเหมือนใครครับ
โดนโดน
อาจจะเป็นพี่โตโน่หรือพี่ลิศครับ
โอ้โหสองคนเลยนะ สองคนเลยนะเนี่ย
พี่โตโน่
ระดับพระเอกหมดเลย มีไปไหนมีใครทักหรือบ้างหรือยังครับน้องริวจิ เริ่มดังแล้วนี่ <laughs> คือไปไหนเนี่ยคนเริ่มทักบ้างหรือยัง
มีแล้วครับบางครั้งก็อาทิตย์เพิ่งนานแล้วอะครับก็ยังมี meeting ด้วยครับ
ครับมี meeting ด้วย
ว้าว
อ๋อเป็น FC เป็นแฟนคลับเหรอฮะเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
มีหลายคนเลยครับแต่ว่าไปที่เขาดินครับ
meeting ไปเขา
ใครเป็นคนเลือกที่ครับเนี่ย
มีแฟนคลับต้องนัดกันที่เขาดินนะ
ไปที่เขาดินครับ
เอ้ยวันนี้พี่ก็ว่าพี่เห็นนะเนี่ยนี่มียืนน้องๆเนี่ยยืนเนี่ยแฟนๆน้องริวจินั่นเลยเนี่ยแอบยืนแอบอยู่ไกลๆเออ
ใช่ครับมีหลายคนครับแต่มาแค่บางคนครับ
เดินหนีไปแล้ว โอ้ ครับเอาล่ะก็มาถึง เนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็รักจัดหนักก็ดูเหมือนว่าแน่นอนละมีอะไรที่แตกต่างจากหนังบันเทิงเอาใจตลาดโดยทั่วๆไปนะแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วน้องๆนักแสดงที่มาเล่นเนี่ยเขาก็เป็นหนุ่มสาวในวัยเหมือนกับคนดูนะครับเหมือนกับพวกเราทุกคนนี่แหละเนอะเดี๋ยวยังไงอาจจะให้ทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้อ่ะที่น้อง
มีดูไป
ก็
แค่นั้นแหละ แล้วก็ต้องซื้อตั๋วไปดูเต็มๆอยู่ดีนะครับรับรองไม่ผิดหวังครับ
ครับ ต้องไปฉายที่เสม็ดด้วยไหมฮะ
เอาไปทั่วประเทศเลยครับ
ขอโทษ
<laughs> ได้ใครดูที่เสม็ดก็ได้
นะครับ
feel หน่อย
ครับ
ได้ feel หน่อย
โอเค feel อะไรฮะ
feel ยังไงครับ
feel ของบรรยากาศแบบภาพที่เราเห็นในหนังกับ location มันเหมือนกัน
ของจริง
นึกว่าได้ feel ตุ๊ดทุกลาย
อันนั้นตอนพี่มิวสิก
เอาละครับเอาละครับโอเค
โอเคมามิวสิกบ้าง
ครับก็ฝากหนังครับเรื่องรักจัดหนักนะครับก็ความจริงแล้วผมว่ามันก็เป็นเรื่องลับแต่ไม่ลับเอ๊ะยังไงงง
ครับ
นะจริงๆก็อยากให้ทุกคนลองมาดูนะครับไม่ใช่ว่าวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยมันก็มีสื่อความหมายดีๆออกมาให้ดูกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือผู้ปกครองอะไรเงี้ยครับก็อาจจะผู้ปกครองอาจจะเข้าใจลูกๆมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้ววัยรุ่นก็อาจจะมีวิธีไม่ว่าจะป้องกันหรือว่ารู้ว่าควรทำตัวยังไงมากขึ้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับหนังเรื่องรักจัดหนักครับผม
ครับมิวสิกนะครับต่อมาน้อง
พูดกันไปเยอะเหลือเกินนะคะ ก็เอาเป็นว่าขอฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ก็คือทุกคนทีมงานทุกคนนะคะนักแสดงทุกคนผู้กำกับทุกคนทำเต็มที่แล้วนะคะ วันที่ 1 กันยายนแล้วก็ขอความกรุณาอย่าดึงโปสเตอร์ไปนะคะ
อะไรนะอะไรนะ
อย่าดึงโปสเตอร์ไปได้ข่าวว่าแบบโปสเตอร์
โปสเตอร์หาย
ใช่โปสเตอร์
โอ้ โหอันนี้กระแสดีนะเนี่ยโปสเตอร์หาย
ตอนนี้ เขาบอกว่า ไม่ดึงครับแต่เติมหนวด แทน
ครับ ล่ะน้องริวจิว่ายังไงครับ
อย่าลืมพบสไปเดอร์แมนในรักจัดหนักด้วยนะครับ
ไฟแมน
สไปเดอร์แมน งงใช่ไหมครับ
อะไรฮะ
เดี๋ยวจะรู้ไปดูแล้วจะรู้ใช่ไหมว่า
อะไรคือไฟแมน
ใช่ครับ
อะไรคือไฟแมนครับน้องริวจิสไปเดอร์
สไปเดอร์แมน
ริวใส่ชุดสไปเดอร์แมนไปครับ
แมน อ๋อ
แต่ตั้งใจมากเลยครับ กว่าจะทำได้ กว่าจะร้องไห้ได้
โอ้
ต้องบิวสุดความสามารถเลย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เนี่ยในหนังตัวอย่างเราเห็นก้นใครก็ไม่รู้แหละแวบๆก้นใครฮะ ก้นใครก้นพี่มิวสิกเหรอหรือก้น
โอ้โหก้นผมไม่เล็กขนาดนั้นหรอกครับ
ฟลุกก็มา เห็นก้นใครแวบๆทำไมฮะน้องริวจิเกิดอะไรขึ้น
อะไรอะครับ
เกิดอะไรขึ้นทำไมเห็นก้นน้องริวจิด้วย มีเปล่า
กี้เรียวแอบดูพี่ไงคะ
อะไรนะ
เมื่อกี้แอบดูพี่ไงก็เลย เปิด
อ๋อโอเคเดี๋ยวไปเห็นเต็มๆในหนังแล้วกัน
ออกมา
<laughs> นะครับอ่ะต่อมาที่น้อง